มีแต่ผู้ไวได้มือโปรมาครบเบิดนี้ เป็นสี่คนสาม
จอยแล้วก็ ยัง
แต่เราคิดในใจเรานี่มื้ออื่นแล้วแน่นอนเราอะ <laughs> เพราะเราสิเอามาเพิ่มอีกเด้ นะเปิดคลิปมามื้อนี้ทางสร้างเพิ่นมาสาบด้านหลังแล้วพี่น้อง ถือว่าไวพอสมควรเนาะด้านนั้นสำเร็จไปแล้ว นะกราบทักทายสบายดี FC ป้าลุงเบิดสุผู้สุคน สู่หม่องสู่บ่อนเนาะบ่ว่าอยู่ทางฝั่งลาวฝั่งไทยและต่างประเทศนำเด้อ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวบุญคือเก่า มาพ้อกันตอนนี้ทางสร้างเพิ่นกำลังมาสาบด้านหลังพี่น้องเอ้ยบัดนี้ ด้านข้างสำเร็จไปแล้ว ด้านที่สองนี่ ทางสร้างเฮาเฮ็ดเนาะ ก็ถือว่าไวพอสมควร ติดตามเบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ย ทางสบุญก็เป็นหวัด เสียงก็แห้งๆแน่มื้อนี้ พ้อกันอยู่นี่คือเก่าคือเดิม ให้สร้างเฮา โอ้ ทางประตูเฮา
กระทุนติ
ทางประตูเฮา มันกำลังสาบสบุญก็อัปเดตให้เบิ่งเทื่อละน้อย ว่าความคืบหน้ามื้อนี้เฮ็ดฮอดไสแล้ว มื้อนี้เฮ็ดฮอดไสแล้วนะ เบิ่งนำกัน กำลังขึ้นปูนตอนนี้ กำลังขึ้นปูนอยู่ โอ้ทางท้องใส โดยสบายดี สมแล้วพี่น้องเอ้ยที่ว่าทางน้องเพิ่นก็พากันช่วย สร้างทางสบุญก็อัปเดตหรือว่าถ่ายรีวิวให้เบิ่ง ให้เบิ่งนำกัน ก็ถือว่าไวเพิ่นก็ได้ ทางปุ่นเพิ่นสาบเพิ่นเบิดละเดี๋ยวสาวบุญสิพา เลาะเบิ่งก่อน ตอนนี้ก็กำลังขึ้นปูนอยู่ ด้านหลัง เห็นบ่สามคนทางบ่ยอดก็ขึ้นนำแต่ ฝาทางนี้มันสูงเนาะ มันบ่คือทางในเด้ จากขี้ดินขึ้นไปจักว่า ฮอด3เมตร50พุ่นจักบ่ไอ้รถ
ประมาณนี้
นะมันก็เลยสูงแน่
แอวตัวเองมันเด้
บ่คือทางในเด้
ในบัดแอวมัน
แม่น
ตัวนอกมันมีแอวตัวนี้
ต้องใส่อยู่ปูน ทางบ่ยอดนี่ขึ้นได้แต่ปั่นบ่ทันเป็นบ่บ่ยอดจ้า
เอ๊ะ
แต่ขึ้นนำได้เยอะเนาะ
คือดีขึ้นแหละ
มันก็
นี่เร็วยังบ่ถึง
<laughs> ยังเรียนบ่จบติ
เร็วยังบ่ถึง
เรียนจบก่อนว่ะ ประตูเฮาลงมา อ้าวเกือบ <laughs> เกือบประตูซับ
อยู่ในตารางนี่
มีตารางประตูอะ ไวได้เพิ่นเฮ็ด <coughs> มาย่างเอาทางพี่ก่อนพี่ แหมอ้อยห้อยคักกวานยังบาทนี่ เรียบร้อยหมักแล้วทางนี้ มื้ออื่นนี่
บ่พอตัว
เบิ่งสิคักคือได้บัดนี้ เนี่ยมาเบิ่งมุมนี่โอ้ ยังปูนบ่พอบ่บัดนี้ผสมใหม่อีก เบิ่งเวลาก่อนเด้อบ่ยอดเด้อ
3 โมง 5 โมงพุ่นแหละ
ฮะ มื้อนี้นะกับ18โมงเนาะ
โอ้ขอเทือนเลย 7:30
ฮอดเฮือนพอดี20โมงเฮาเมื่อฮอดเฮือน <laughs>
นี่อาบน้ำนอนเลย
ใครติอาบ หนาวปานนั้นเนาะท้องใส
โอ้ยหนาวเหรอ บ่หนาวปานใด
มันมัดนอนอยู่สบาย
หือ
พูดนะ
ขั้นเย็นนี่คือ
มันหนาวเฮ็ดเวียกเมื่อมันเซ็นนะท้องใสอะ
คือพูดให้ขั้น
หือ
คือพูดให้ขั้นนะ
ถึกปูนแห้งคัน
เลย
มันแห้งติ
ปิดปูนขั้นว่า
เออ
คือกัดได้เหรอ
เหนียวเลย
นะคือสีเหนียวๆว่ะ
ใส่ปูนหลาย
ทรายหน่อยเอ้
มันคือมันเกิดขึ้น
ยังแก๊กสอบนี่เบิ่ง 2 4 6 8
อันช่อง
ฮะ
อันช่องไง
2 4 6 8 10 12 14 16 18ยัง18สอบ
ใส่อยู่ประมาณ8สอบเหลืออีก10สอบเอามาอีก10สอบพอที่เทพื้น
พอดีเป๊ะเห็นบ่ เงินยังค้างอยู่เด้10สอบตะกี้โห ว่าตะกี้ว่าเอา50เอ้ยเอามา40ก่อน
เออบินนำเขามีเขาลงบิน นั่นแหละยังข้างอยู่น้ำเขาพุ่น
บ่แล้วอยู่ในเฮานี่แหล้ว
หรือว่าอยู่น้ำหันพูน
บ่อยู่ในเฮานี่แหล้ว
เขา อยู่ดอกเขาจดมันบินไปอยู่ดอกเขาบ่ลืม
อยู่ในเฮานี่แหละเฮาสั่งเขาเอามาส่งอันนี้มัน10สอบแล้วเฮาไปเอาเองบัดนี้ เพราะว่าชุดนั้นมันเอามาหา40สอบแล้วมันหนักบัดนี้ก็เลยสั่งห้านเขา เมื่อก็สิสั่งเขาท้องใส่ก็เจ็บแอวนี่บัดนี้ ยัน ท้องใส่เจ็บแอวเพิ่มอีกยังได้สิบ่มีผู้หาหนูให้มีตู้
ได้ดอกแม่ทั้งคนย่อ
ฮะ พี่แล้วบัดเฮาเอามาลงเฮือนเฮาพี่แล้ว
ใช่ก็คือแถลงล็อกไปไปพูด เขาจะเล่นเขากันนะ
<coughs> มันบ่พอว่าซั่นเหลืออีกหน่อยนึง กินกาแฟซ้ำค่ำกันมื้อนี้ มันบ่10โมงบ่9โมงบ่ได้มื้อมื้อนี้ <laughs> เดี๋ยวนี้บ่
5 โมงเลย
จักโมงแล้วบ่เบิ่งแล้วกินนี่หักลืม เดี๋ยวนี้น่ะ2โมงสิ3โมงแล้ว
ก็ผมจะถาม ผู้ให้ตายเลย พอขี่รถมาจอดจึ๊บเลยพอเขาถามเลยให้ตายไปสั่นลืม
<laughs>
ถ้ากันถามมึงยานี่ ไม่ได้จอดรถปั๊บก็ลืมปั๊บเลย
จอกมาให้ เบิ่งมาเบิ่งกันเรือลายบ่
แล้ว จ้า
ยังบ่เวียดมาทางใดบัดนี้
โอ้ยหาก็มาแต่บ้านแต่เฮือน
อ๋อโดยสบายดีเด้อ
โอ้ ยสบายดีสบายดี
เด้อ
ไปออกมาหลายมื้อแล้วมานี่สิแล้วเบิดล่ะ
เห็นบ่ไปไสคือว่าบ่มา
เฮ็ดหัวประตูน้องแววตา
เออ
กับมันคือว่าแหละเศรษฐกิจมันตกต่ำแน่มันลด
บ่มีเงิน
ไปมาแต่มันลด
บ่มีเงินเติมน้ำมันบ่หม้องชุดซะ
แม่น มีเงินเติมน้ำมันมันลด คือว่าแหละเห็นเนาะ
เออ
มา
มันก็ยากแหล้วเนาะไปไสก็เงินซุมื้อนี่
แม่นแม่น คักอีหลี แล้วเราบอกเจนะ
แล้วค่ะ
เอาแหละ มีแต่สิแล้วเพิ่นได้แหละนี่เนาะ
ยังหลายอยู่
ยังเหลือเท่าเจนี่
พู้นแหล้วทางหน้าพู้นเด้ อีกจัก2มื้อพู้นแหล้วบ่แล้วก็จักหน่อยละพุ่น
แล้วก็มืออื่นซ้อมพอลูกมาบ่จัก
หือ
ว่ามืออื่นซ้อมพอลูกมาบ่จักว่า
ไอ้แอบ่
แม่น
โอ้ยมาเนี่ยกว่าเนาะมันมามื้ออื่นบ่แล้วก็จักหน่อยละติ
แล้ว
เออเห็นบ่ฝน เฮ้ยโอ้เพิ่นบ่อันนั้นน่ะบ่ทางเฮือนสาวหล้านะ
มันจะขาดไหม
โอ้
ทางเครื่องใช่มา
อ๋อมื้ออื่นนี่อาจสิมาเบิด
ทางแล้วมือเท่านี่
เออ ต้องเอาผ้าห่มมานำแน่มื้ออื่น <laughs> อัดกันเข้าคือปลากระป๋องนี่ก็ได้
บ่ได้ดอกสี่คน
เฮ็ดแต่หัว
ต้องตุ้มผ้าปูสาดนอนมาแล้วเนาะหนาวซ้ำ อ๋อคันไอ้เอกับเบาโจ้มาอีกกับ คนปั่นนี่น้ำฝนสู่ตายแล้วมื้ออื่นนี่ <laughs> มีแต่ผู้ไวได้มือโปรมาครบเบิดนี่ เป็นสี่คนสาม พอดีแรงแต่ก็เอาปูนมานำเลย ไว้เทพื้น อ้าวเพิ่นว่าตั้งไว้เสียหลาย <laughs> บ่ทันเด้อล่ะว่า <laughs> ต้องใส่ว่าบ่ได้ย้านต้องใส่ว่าหิวมาหิวมาเมื่อยแล้วก็เซาเบิดเลยเซาเนาะต้องใส่เนาะ
เบิดแล้วก็มันก็นางพรถึง
เออเบิดแล้วก็นั่งพักผ่อนบัดนี้ หิวมาให้ ได้มาลงมือได้อิหยังมันก็ไวพี่น้องเอ้ย เอาจังได๋ก็หุบเนาะทางนี้ก็ได้นี่เด้ เดี๋ยวอีกทั้งพี่โอ้มื้ออื่นนี่ถ้าเพิ่นมาครบเบิด ทีมเพิ่นนี่ก็โอ้บ่แล้วก็จักหน่อยเด้อพี่น้องติดตามเบิ่งนำกันเด้อมื้ออื่นนี่แล้วหรือบ่แล้วก็ได้ ติคักได้พี่น้องเอ้ย ยังด้านนี้ทางนี้สาบ ทางใส่ก็เสิร์ฟสร้างก็สาบ ทางใส่เป็นคนเสิร์ฟกันน้ำฝน เกิดน้ำฝนก็ได้ อย่าเอาลายแล้วฮักซุงได้แหงน้อยอยู่ <laughs> แม่ตู้บอกว่าคันเฮือนแล้วเลยสิมันยังน้าฝนแล้วบ่นะ สิหาไก่ใหญ่มาฉลองแล้ววะ <laughs> ทางแม่ตู้ว่า เดินบ่
โอ้โถโถเนาะ จังได๋คือมาเฮ็ดขี้ไร่แท้นี่ เฮ็ดมุนยืดอยู่ เนาะโอ้ยสบายดีเด้อ
โดยสบายดีทั้งบ่ต้า
เฮ็ดมันยืดอยู่สิดอก
คือว่าเหลื่อมบ่มีเหลี่ยมมาจังติ
เรื่องไปทางบัดทั้งอันเขาลุงเขาพอสร้างเพิ่นเฮ็ดทางนี้คือว่างามอยู่ บัดทั้งสร้างรถเพิ่นใส่คือขี้ไร่แท้ ทางนี้คือว่าเหลื่อมมากอยู่
ลาว่ายับมาใกล้ๆนี่ดูลาว่า
ฮะ เอาเป็นให้ดิ
เออมาใกล้นี่ดูข่อยสิโพะเบิ่งลาว่า
เนาะ
ไวบ่ว่าต้าเจ้าว่า
ไวอยู่ไวอยู่ มันมังๆจังหน่อยก็ ตัดได้เนาะ
แม่น แม่น
ตัดคัดแล้วบาทนี่ ปั่นปั่นแล้วบาทนี่
คัด
จ้างรถบ่จ้างบ่มือ50,000จ้างบ่ ว่าสิคนปูนให้เป็นพิเศษ <laughs> มื้อนี้ บ่ทางนี้แล้วแหละบ่เอ้ย
ยัง
เอาแสดงว่ามื้ออื่นเนาะ
จังว่าเบิ่งไปเว้าไปก่อนบ่ได้แล้วว่ะ
มื้ออื่นมื้อฮื้อ ห่วยจังว่านี่แล้วมื้ออื่นจังว่าแล้วอยู่จักแล้ว
ข่อยก็คิดว่าจั่งซั้นแหละ
มีแต่ว่าแล้วเราว่าถามข่อยแล้วบ่ <laughs> บ่
ตามผู้เฮ็ด
<laughs>
สร้างว่ะ
แล้วบ่ติ
บ่สร้างสิว่าถาม
<laughs> ทางเฮือนสาวจอยแล้วก็
เรา
ยัง
แต่เราคิดในใจเรานี่มื้ออื่นแล้วแน่นอนเราว่า <laughs> เพราะเราสิเอามาเพิ่มอีกเด้
โดย
รวมแล้วนี่หามื้อนี้สาม
สาม สี่เนาะ ห้าหก
ไปหานับเลย
เจ็ดพา
หือ
เดี๋ยวมันไล่
เขาก็ไปหานับเลยบัดนี้
เอา ไป ใครอยู่แดดมันส่องก็สิแห้งไวอยู่
มี10พา
นี่ถาม
เฮือนนั้นสาวผลแล้วนี่1 2 3 6 7 8 9 10 10 คือกัน
มันจะฝนเรือจะฝนสร้างก็หากะมามื้อนี้เด้หยุดไปสองมื้อเพิ่นก็ได้
เพิ่นก็หยุดกันบ่
แม่น
เห็นน้องนุ่งพายุดก็หยุดนำเนาะ จะเป็นยันลื่น
<laughs> เราบ่เห็นเจ้ามาแล้วว่าบ่ต้าบ่มาหยุดแล้วเราว่า
นี่เนาะ ตกอยู่เด้ซั่น เหงาเลยเนาะ
<laughs>
นี่บ่ได้ยินเสียงปาก
บ่ได้ยินเนาะ
อยู่คนเดียวเหงาเนาะ
หาผู้มามื้อใดพี่น้องเลย
อยู่
ดูแล้ว
จ้าอยู่ในตู้เฮ็ดเองนี่
น้องกระตาเพิ่นหาจ้างเฮ็ดประตูเพิ่น เรื่องเล็กนี่พอได้อยู่เรื่องปูนนี่ยอมบ๊ายบาย บ่ค่อยเป็ด
แล้วข่อยสิหาเด้อ สิหาเจ้าไปจอดให้แหน่เด้อ บ่ต้า
ฮะ
คันข่อยสิหาไปจอดให้ข่อยแหน่เด้อ
ได้ได้ได้
บ่ได้จ้างได้หาได้
หาเลยติ
<laughs>
จ้างแล้วบ่มีเงิน
กันนั่นแหละคนเฮาเนาะไผสิว่าว่าจ้างเนาะ
จ้างแล้วบ่มีเงิน
น้องก็ตาเราจังว่าหาว่าซั่นบัดได้แล้วแล้วบัดให้ไปเจือ
ให้เงิน
ให้เงิน
เจ้าก็เอาบ่บัดนี้
เอาอยู่ค่อยไป
บ่ได้ปฏิเสธดิ
ຂ້ອຍກໍຄິດວ່າເຈົ້າບໍ່ນະ.
ບໍ່ ກະ
ຂ້ອຍຄິດ
ກະບອກເຫດຜົນຢູ່ ແລ້ວພໍໄດ້ໃຊ້ນ້ຳມັນ ໄປຖ່າຍຄລິບກັນເນາະວ່າ.
ກໍຢາກໃຫ້ຫາດຸຢູ່ໄດ໋ເນາະ ພໍໄດ້ເງິນໃສ່ນ້ຳມັນ.
ບໍ່ ລາວວ່າແນວນີ້ ພໍທາງພໍ່ເພິ່ນໃຫ້ມານະ. ກໍດຽວວ່າເງິນນ້ອງນຸ່ງນີ້ກໍ
ແບບເງິນ ມີເງິນຜູ້ພໍ່ໃຈດີເພິ່ນຊ່ວຍມາ.
ແມ່ນ ທີ່ວ່າເພິ່ນຊ່ວຍມານະ ເພາະວ່າງົບເພິ່ນໃຫ້ມາສ່ຳນັ້ນຢູ່ແລ້ວຊີ້ນະ. ເພິ່ນໃຫ້ມາເຮັດປະຕູຫັ້ນນະ ເພາະມັນອັນນີ້ແລ້ວກະ ເອົາ ໃຫ້ຈິດນ້ຳໃຈໄປ. ແມ່ນ.
ຄ່ານ້ຳມັນລົດແລ້ວແນ່.
ນີ້ເພິ່ນ
ຂອບອົກຂອບໃຈເພິ່ນຫຼາຍໆ ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ບັດຕອນ
ຍັງຊິໃຊ້ອີກບາດໜຶ່ງບໍ່ອ້າຍ?
ໃຊ່ ມັນບໍ່ເຕັມກໍໃສ່.
ບ່ອນໃດບໍ່ເຕັມກໍຫາລຳໃສ່.
ປາດແລ້ວມັນບໍ່ເຕັມກໍຮູ້. ມັນບໍ່ເຕັມນະ.
ຖາມກ່ອນເນາະພີ່ນ້ອງ ພໍໄດ້ຄວາມຮູ້.
ຄັນເຫຼັກນີ້ໄດ້ເຈົ້າ ຄັນປູນບໍ່ໄດ້ເດ້ ບ່າວຕ້າ.
ແມ່ນ ປູນນີ້
ໄມ້ເດ້ຊະ?
ໄມ້ນີ້ກະ
ພໍໄດ້ບໍ່?
ຊ່ອຍມືຊ່ອຍຫຍັງໄດ້ຢູ່ ເຫັນຍັງວ່າເພິ່ນວ່າຕອກວ່ານັ້ນເດີ ແບບນີ້ເດີ
ໄດ້ຢູ່
ມາປູນນີ້ນະ ມືແຂງຢູ່ເດ້ ເຮັດບໍ່ເປັນນີ້.
ຄັນໂຈມໄດ້ຢູ່ ຊອບມັນເນາະ.
ໄດ້ຢູ່ ຄົນໃຫ້ໄດ້ຢູ່ ຈະໄປໃຫ້ເປື້ອເປຍນີ້ ໂອ້ຍ ຢ່າມັນຮຸບ ຢ່າມັນຢູ່ລົງວ່າກໍພໍຮູ້ ຈັບໂອກເຕົາແລ້ວເປັນຢູ່ເດ້.
ແລ້ວໄປຂ້າງໜຶ່ງມື້ນີ້ ມາມື້ໜຶ່ງ ມາມື້ອື່ນເພິ່ນອາດຊິຈອດກໍໄດ້ເດ້ເນາະຝົນ. ເອົາ ຂຶ້ນແລ້ວແລ້ວບາດນີ້ ມີແຕ່ເພິ່ນຊິປາດແລ້ວບາດນີ້ເນາະ. ອ່ະ ເອົາໄວ້
ເລື່ອງເຕະບານບໍ່? ໂອ້ຍ ມັກ
ໄປ ດຽວເລາະໄປທາງພຸ້ນກ່ອນຈັກໜ່ອຍ. ໄປ ຍ່າງໄປເບິ່ງກ່ອນ ພາມາເບິ່ງທາງພີ້ກ່ອນ. ຜູ້ທອງໃສເສີບຕະຫຼອດ ຄຸລາວຫຼາຍຊ່າງກໍໄດ້. ເຫຼືອຢູ່ຂ້າງນີ້ບາດນີ້. ເຫຼືອຢູ່ຂ້າງນີ້ ດ້ານໃນແລ້ວແລ້ວ ພໍດີເພິ່ນສາບແລ້ວ ແລ້ວເຮົາຈະຫາຂູດຫາຫຍັງອອກບາດນີ້ ແມ່ນສຳເລັດແລ້ວບາດນີ້. ນີ້ ເຫັນບໍ່? ມື້ອື່ນເພິ່ນກໍມາຂ້າງນີ້ ແລ້ວກໍມາຂ້າງນີ້ບາດນີ້. ກໍໄວເຕີບເດ້ ຂຶ້ນເທິງເຮືອນກ່ອນ. ສອດໄດ້ຝົນໄດ້ ສອດໄດ້ເຫັນບໍ່?
คักคักคักบ่งามบ่ งาม เพิ่นยังบ่ทันได้จับเหลี่ยม เดี๋ยวเพิ่นมาจับเหลี่ยมให้เพิ่นแล้ว มื้ออื่นนี่เพิ่นมาเบิดทุกคน เทื่อก็สิแล้วเพิ่นว่า เหลือแต่ทั้งหัวกับทั้งข้างทางนี้เท่านี้แหละพี่น้องยังบ่ได้หลาย ยังหาหน้าหาฟ้า ใกล้แล้วน้องฝนใกล้สิได้ขึ้นมานอนเฮือนใหม่แล้ว อ่ะย่างมาพี่ ใกล้แล้วใกล้แล้ว ใกล้สิได้เข้าประตูเทพื้นแล้วน้ำฝนก็สิได้บอกแม่ได้เคยยังคาใจอยู่เด้ นี่ว่าอัน ติดบานประตูแล้วเลยสิมีแนวบอก
<laughs> ลืมเนี่ยบ่ได้ว่า
บ่ได้เด้อยากฮู้ฮอดมื้อนี้ผู้เพิ่นบ่บอกก็บ่เป็นหยัง
<laughs> น่ะ
ให้มันแล้วก่อน
บ่ฮอดมือ
บ่ฮอดมื้อ มีฮอดมื้อปานเลขไทยเด้ <laughs> เลื่อนบ่ได้บ่
บ่ได้
เลขก็ยังเลื่อนมื้อออกเนาะ
โดย
อันนี้ เลื่อนบอกบ่ได้เนาะ
โดย
ต้องรอตรงเลยบ่คือเลขเด้เพิ่นน่ะ
แม่น
เฮาอยากให้แล้วไวๆอยู่อยาก
มันต้องตรงคืออันโมง
ให้ตรงคือโมงเลย
โดย
เฮ็ดคือโมงบ่ทันบ่ได้บ่
บ่ มันตายบ่ได้
มันตายบ่ได้ มันบ่ต้องตื่มบ่ต้องตื่มทาน
โดย แม่น
เอาจัดไปค่ะพี่น้องเอ้ยถ้าฟังน้องน้ำฝนว่านั่นแหละเลยสิมีแนวสิบอกถ้าไผทันได้ฮู้บ่นี่ ทั้งแม่เฒ่าทั้งท้องใสก็บ่ฮู้
บ่ บ่
ฮู้แต่เจ้าผู้เดียว
แม่น
อยากฟังเลยบัดนี้เนาะ ยัน <laughs> อดบ่ได้เลยเด้นี่ <laughs> อดบ่ได้ก็ต้องได้อดแล้วเพิ่นบ่บอกเนาะ ไปพี่น้องย่างมาทางนี้ก่อนบัดนี้ น้องน้ำฝนก็ได้ เพิ่นตักแล้วเบิดแล้วปูนก็ได้ พี่ อีกบ่โดน ได้เทพื้นแน่นอน นี่คันใดคันด่าง เคยสมมุติว่ามีกระเบื้องนี่จะมักสีหยัง สมมุติว่ากระเบื้องติดกะโหลติดนี่
แม่มักสีหยัง
บ่ฮู้แม่ถามเจ้าเนาะสมมุติว่ามันมีหั้นนะแบบสมมุติไว้ดอก
อันนี้แบบลูกบ่ฮู้ว่า สิมักแบบใด
บ่ฮู้อีก
โดย บ่เคยเห็นแต่เรือนคนแต่ว่าบ่ได้เคย มักแบบที่ว่าเพิ่นใส่ แบบอยู่ตะลงตลาดก็บ่ได้เคยเบิ่ง เลยบ่ฮู้
แบบเราบ่ได้คิดบ่ได้ฝันว่าซั่นซะ
โดย
ก็เลยบ่ฮู้ อันนี้แม่ก็ถามซื่อดอกสมมุติซื่อๆเนาะ
โดย โดย
ทางน้องก็ยังตัดสินใจบ่ได้ คันก็ขึ้นอยู่กับผู้ใหญ่อีกเด้ตามเคยเห็นน้องน้ำฝนนี่
<laughs>
แบบถามน้องเพิ่นลองเบิ่งหั้นดอกเทื่อมีผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นซื้อกะโหลให้ซี้นะมักสีหยังเพิ่นก็บ่ฮู้ตอบพี่น้องเอ้ย เพราะว่าบ่เคยได้ก็เลยบ่ฮู้ว่าสิเอาแบบใด เด็กน้อยหลายไปซี่ต้องเอาสีขาว <laughs> ใครอยู่เจ้ามีลูกสาว ให้เขาทำความสะอาด ສົມມຸດເຮືອນຊານก็สอนเขาเอาเนาะ
ໂດຍ.
กวาดสอนลูกสอนเต้าໄປ. เพิ่นขึ้นแล้วหรือว่า ย่างไปเบิ่งทางพุ่นปะ ไปทางพุ่นก่อนบาดนี้ ย่างไปเบิ่งทางพุ่นก่อน เพิ่นขึ้นแล้วบ่ อ้าว ทางสะ ไวจังได๋ กำลังขึ้น ทางช่างเฮือนสแตวมาเบิ่ง แล้วล่ะบ่ทางในห้องเจ้านะ ยัง มื้อนี้แล้วแล้วมื้อนี้เนาะ แล้ว
ไปนอนแท้ๆ บ่ได้ เจ็ดช่องละ เจ็ดช่องละ เดี๋ยวบ่
ก็สิปั่นตัวนี้แล้ว พุ้นแหละสิเมือ เมือช้าแหน่จักหน่อยมื้อนี้ <laughs> ปกติเมือ 4 โมง แม่น มื้อนี้สิฮอด 4 โมงแล้วมื้อนี้ ฝนเอ้ย ต้องหาผ้าให้พ่อตู้แล้วมื้อนี้ พ่อตู้นอนพี้แล้วมื้อนี้
ไคอยู่ มาแล้วกะตุ้ยอยู่ ไคแน่อยู่ แค่แต่แอวมันแหละ มีแต่ของกล้องเดียว แต่ว่ามันเค็มกะแตกได้เนาะ แต่ว่าบ่าวต้าได้ยินอันพ่อสาวฝน
แต่ในคลิปนี้เดี๋ยวเฮาสิขอตัวจบคลิปก่อนพี่น้องเอ้ย หันหน้าไปพี้ทุกคน งามแล้วบัดนี้เนาะ
งาม
ขนาดบ่ทันได้มีหยังยังงามเด้นี่
โดย
ดีใจนำพี่น้องเอ้ย ใกล้สิแล้วแล้ว โดย แล้วไปสองฝาแล้วเนาะ แต่ในคลิปนี้ก็สิขอตัวลาพาจากไปก่อนพี่น้องเอ้ย พ้อกันคลิปหน้าเด้อ ทางน้อง
โดย สบายดี
นะพี่น้องเอ้ยเนาะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ สาวบุญอัปเดตเบิ่ง ทางเพิ่นกำลังขึ้นปูนแล้ว พุ้นแหละ รอติดตามต่อไปว่าสิแล้วจักโมง ว่าถ้าแล้วหน้านี้เพิ่นจั่งสิได้กลับเนาะ ตอนนี้ก็เวลา 4 โมงแลงแล้ว มื้อนี้ก็สิกลับช้าแหน่จักหน่อย ไปแล้วพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าเด้อ สำบายดี